โอเค สุดท้าย ชืด
เราไปแอบเห็นมา
แอบเห็นอะไรฮะ
ทำไมมีอยู่ที่บ้านด้วยตรงนี้
บอกแล้วว่าเป็น fanboy
exclusive มาก โอ้ยทำไมต้องมีด้วยอ่ะ
นั่นก็คือเต้เด้โอ้ยผิดฟัง
เอ้ย ต้องกดด้วย
ต้องกดออก ของพี่โอม ซึ่งผู้โชคดีก็คือฟลุ๊คนั่นเอ
คือ เอ้
ง
ย
อันนี้คือได้มาแฟนคลับเขาให้มาวันนั้นที่เราไปแจกมิสนะครับผม
แรง อุ้ยเดินเข้าบ้านจ้ะไม่ให้ฟุกถือได้ไหม
ไหน อะไรอ่ะ
เจอรูปนี้
เจอรูปนี้
อะไรอ่ะ
เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเจอเลยอย่างแรกก่อนเจอเจ้าของบ้านอีก
เปิดประตูเปิดประตู ใช่เจอรูปนี้ก่อนเจอเจ้าของบ้าน
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ อีกนิดนึงนี่ติดป้ายไวนิลไว้บนหน้าบ้านละ
อันนี้ เป็นรายการใหม่นะคนบ้านฟลุก
เป็นรายการใหม่
เป็นรายการคนบ้านฟลุกคนอวดบ้าน
คนอวดบ้าน
ไม่ใช่อวดบ้านหรอมั้งนี้
นี่ก็เป็นรูปที่แฟนคลับเขาทำมาให้น่ารักมากๆ
ที่อีกอย่างที่คอมเมนต์เข้ามาเยอะก็คือชอบทรงผมมาก
อ๋อขอบคุณมากครับผม
ชอบแบบผมเปียสวยหวานใช่ไหม
เปีย
เดี๋ยวกลับบ้านเย็นนี้ไปเปียให้ฉันด้วย
ทีมงานทุกคนจะเป็นผมเปียหมด
ทีมงานตรงนี้จะเปียผมให้หมด
พรุ่งนี้ไปไลฟ์ก็จะเป็นผมทรงเป็นเปียกันหมดใช่ไหมฮะ
ใช่อุ้ยพรุ่งนี้ไลฟ์ใครนะ
พรุ่งนี้ไลฟ์ใครนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม
โอ้ Miss Talk with O
Miss Talk with Om นะครับซึ่งพี่โอมจะมาแจกอะไรผู้โชคดีไม่ต้องถามนะครับว่าเป็นใคร
เราก็ เฮ้ย ยังไงผู้โชคดี
ก็เพราะว่าไม่มีใครรู้ไงครับไม่ต้องถามว่าเป็นใครเพราะว่าไม่มีใครรู้
เนี่ยล็อกแล้วนะ
หลอกแล้ว
ก็คือเนี่ยข้างล่างเนี่ยโยนเงินมาให้1,500โยนมาให้1,500แล้ว
ว้าไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกเดี๋ยวผู้โชคดีเราจะมารอสุ่มกันเดี๋ยวพี่โอม
ก็คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่โอมจะทำอะไรเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าทีมงานก็ยังไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าวันนี้ใช่วันนี้ทีมงานก็เพิ่งมารู้หน้างานเหมือนกันว่าฟลุ๊คจะมาทำทูน่าสลัดนะฮะส่วนพรุ่งนี้พี่โอมจะแจก
เซอร์ไพรส์ ไม่รู้วันนี้ฟลุ๊กทำอะไรก็ไม่รู้
standee หรือเปล่านะฮะก็รอลุ้นกันดูนะครับ หรือว่าจะแจกอย่างอื่น เฮ้ยทีมงานมองหน้ากันละ
มีสิทธิ์นะต้องติดตามพรุ่งนี้
ใช่ต้องติดตาม
ต้องติดตามนะครับพรุ่งนี้นะครับ
ก็คือแจกฟลุ๊กเฮ้ย
อุ้ย
ไม่แจก
อ๋อ
ต้องห่วงมากต้องห่วง
นั่นน่ะสิ
เอออ่ะชงกันไป
ส่งมาอยู่
อ่ะ
ฟลุ๊กแครกเกอร์ที่เหลือเดี๋ยวพี่ขอห่อกลับบ้านนะ
ได้